สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวเจอร์ซี่ by P นะครับ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 20 ของผมแล้วนะครับ ในการจะมารีวิวเสื้อฟุตบอลไทยลีกนะครับ กับเสื้อเชียงรายยูไนเต็ดฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นี่ครับหมายป้ายห้อยเลยนะครับเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลย หลังโล่งนะครับ ก็จะมารีวิวแบบละเอียดเลยนะครับ เพื่อเป็นตัวเลือกในการให้เพื่อนๆได้ทำการตัดสินใจในการเลือกซื้อเสื้อบอลนะครับผม โอเค ก็สำหรับเชียงรายปีนี้นะครับ ได้เปลี่ยนผู้สนับสนุนนะครับ จากสิงห์เชียงรายเป็นลีโอนะ เป็นลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผม มาเริ่มกันเลย ดูที่ป้ายก่อนป้ายเราจะเห็นเป็นอย่างนี้เลยนี่ สีส้มแล้วก็เป็นสติกเกอร์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ อันนี้ข้างหลังไม่มีอะไร แล้วก็เป็นตรา Grand Sport แล้วก็นี่เขาจะเขียนไว้เลยว่าห้ามรีดบนงานพิมพ์นะครับผม Do not iron on printing area นะ แล้วก็จะเป็นเนี่ยตัวเลือกแล้วก็ติ๊กถูกไปเป็นเสื้อไซส์ M นะ ราคาอยู่ที่ 799 บาทนะครับผมนะเก็บป้ายแป๊บหนึ่ง โอเคมาเริ่มกันเลยสำหรับสิงห์เชียงรายตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อสีส้มแน่นอนอยู่แล้ว ชุดหลักชุดเหย้านะ เป็นสีส้ม แล้วก็จะมีสีขาวผสมมาด้วยนะครับผม เหมือนเป็นการย้อนไปถึงการออกแบบของเสื้อเชียงรายที่มาเตะในฟุตบอลลีกอาชีพแรกๆนะครับ จะเป็นแบบส้มขาวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็นี่ครับ ตาแกรนด์สปอร์ตตัวนี้เขาจะตั้งใจทำเลยเพราะว่าเขาทำมาอยู่ตรงกลางนะเริ่มเลยตรงนี้ไซส์ M แน่นอนแกรนด์สปอร์ตส่วนใหญ่ทำมาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เกือบทุกสโมสรชั้นนำนะ แล้วก็ <coughs> คอเนี่ยเป็นคอ V นะครับ แล้วก็มีปกด้านข้างอย่างนี้ ปกก็จะดูเป็นปกที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่หนาจนเกินไปนะครับผม แต่ว่าสัมผัสโอเคครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับผม ไอ้ตรงคอ V สีขาวจะเป็นผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สีส้มก็เป็นอีกชิ้นแบบแยกกันนะครับผมนะ แล้วก็ตรงสีขาวๆเนี่ยบริเวณรอบแขนเสื้อมันคือรูระบายอากาศครับผม นี่รูระบายอากาศนะครับผม ถึงข้างหลังเลยนะครับนะ มีอะไรอีก สปอนเซอร์เนี่ย TOA นะครับผมตราแกนสปอร์ตเป็น ยางอย่างดีนะครับผมอยู่ตรงกลางเลยตัวนี้ตั้งใจออกแบบ แล้วก็ตราสโมสรเป็นยางครับผมนี่คือสิ่งที่ดีนะครับ ของเชียงรายปีนี้ก็คือ โลโก้เนี่ยทนแน่นอนถ้าเกิดคุณไม่ ปั่นขยี้อะไรขนาดนั้นซักมือเฉยๆก็โอเคแล้วครับอันนี้ลีโอ นะครับลีโอ แล้วก็เป็นเวียดเจ็ต vietjetair.com นะครับเป็นสายการบินหลักของเชียงรายตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นกราฟ แล้วก็มีไทยเดนมาร์กกับบอลไทย .com ซึ่งผมจะบอกจุดแตกต่างให้ตรง Flex Sponsor นะครับผม เดี๋ยวขอรีวิวด้านหลังก่อน ข้างหลังก็จะเป็นสิงห์ ปาร์คเชียงรายนะครับผม สิงห์ปาร์คเชียงราย แล้วก็ Carrier ด้านข้าง จะเป็นเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผม เมืองไทยประกันชีวิต เป็นลงเนื้อผ้านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นโตโยต้าเชียงรายกับ ทวียนต์นะครับผม ซึ่งเป็นลงเนื้อผ้าเหมือนกัน เอาง่ายครับก็คือ เป็นเฟล็กหมดนะครับผม ยกเว้นแค่ตราโลโก้กับเชียงรายตรงนี้เป็นยาง ที่เหลือเป็นเฟล็กหมดเลย แล้วก็มียกเว้นคือแถบแขนทั้งสองข้างเป็นลงเนื้อผ้าหมดเลยครับ ข้อดีก็คือมันจะทนนะ ใช่ครับผม มันจะทนเลย เพราะว่ามันลงเนื้อผ้าไม่ต้องกลัวมันจะหลุด เรากังวลแค่ตรงนี้พอ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่า ผมมีเสื้อเตอร์แล้วไง ผมใส่มา มันจะไม่เหมือนคืออะไรครับ ก็คือผิวสัมผัสของ vietjetair.com ตรงนี้นะครับ ผิวเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ผิวมันเหมือนกับ Leo ตรงนี้ มันก็ ถือว่าเป็นเฟล็กระดับดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นของเสื้อเติร์ดอะมันจะเป็นแบบสักๆ ผมชอบสักๆมากกว่า เพราะว่าผิวสัมผัสมันดูพรีเมียม อันนี้ไม่รู้ว่าเสื้อเหย้าเนี่ย หรือเสื้อเยือนเขาเป็นอย่างนี้กันหมดหรือเปล่า แล้วแตกต่างแค่เติร์ดตัวเดียวนะ หรือว่าเป็นล็อตการผลิตผมก็ไม่รู้นะ ไทยเดนมาร์กก็เป็นแบบ ผิวแบบลื่นๆนะครับผม บอลไทยก็ลื่นๆ เอาไงลื่นหมดไม่มีสากเลยนะครับผม สิงห์ปาร์คตรงนี้ก็เป็นแบบ ก็ เขาเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าลื่นก็ ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าตัวมันจะตรงนี้มันจะบางกว่านะครับ Carrier ก็เหมือนกัน บางๆกว่า แต่ก็โดยรวมก็โอเคครับผม เพราะว่า ตัวนี้มันรายละเอียดมันค่อนข้างทุ่มไปเยอะแล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้ รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากไอ้พวกรูปทรงเลขาคณิตนะครับ ตรงแขนเสื้อคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นสีดำ รูปทรงลูกศร ประมาณอย่างนี้นะฮะ สีดำ อย่างนี้นะ เดี๋ยวไม่เห็น นี่ครับ เป็นเลขาคณิตแล้วก็ตรงแถบแขนเสื้อ เพื่อความไม่โล่งเกินไปแบบถ้าจะเอาแต่สีดำอย่างเดียวก็โล่งไปเขาเลยเพิ่มเป็นสีเขียวเหลืองเขียว อย่างนี้นะครับ เป็น แทน สับปะรดนางแรนะครับผมเป็นของ ชื่อดังในจังหวัดเชียงรายนะครับผม นะ โดยรวมก็ เท่านี้นะครับไม่น่ามีอะไรรีวิวแล้ว อ้อแขนเสื้อเป็นแขนแบบจ้ำยางยืดนะครับผม นะ ข้างในก็ประมาณนี้นะ การตัดเย็บก็ถือว่าใช้ได้ครับผม โอเคอยู่ นะครับผม ก็สำหรับ เจ้าตัวเสื้อตัวนี้นะครับผมคะแนนเต็ม10ผมให้เท่าไหร่ เนื้อผ้าเต็ม4ผมให้4แล้วกันเพราะว่าเนื้อผ้ามันโอเคมันเอาง่ายครับเสื้อเหย้าเสื้อเยือนเสื้อเติร์ดอะเนื้อผ้าเหมือนกันเลยตรงเนี้ย คือมันเป็นผ้าแบบลื่นๆนะครับผมมัน ถามว่ามันระบายอากาศดีไหมมันก็ไม่ได้เท่าพวกแบงคอกเนาะแต่ว่าเนื้อผ้ามันนุ่มใส่สบายกว่าครับผม นะอันนี้ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนแบบใส่เล่นกีฬาแบบไม่ได้แบบหนักอะไรขนาดนั้นที่แบบต้องจะเป็นจะตายอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็โอเคครับแล้วก็มีตัวระบายอากาศตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมดูระบายอากาศนะ ก็ผมเลยให้คะแนนเนื้อผ้า4เต็ม4ไปเลย เรื่องดีไซน์ <coughs> นะครับผมให้สัก3 เอ้ย2เต็ม3นะครับผม มันก็สวยแหละครับแต่ผม รู้สึกว่า ยังไงมันยังไม่สุดนะมันยังไม่สุดผมเลยให้สัก2การจะวางสปอนเซอร์เรื่องนี้ขอชมนะว่าเชียงรายทำได้ดีนะครับผม อันนี้ให้3เต็ม3ก็คือคะแนนตัวนี้9เต็ม10ครับผมนะ ถือว่าโอเคเลยครับกับเสื้อเชียงรายนะครับโอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ โอเคครับใส่ออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสื้อเชียงรายยูไนเต็ดนะครับผม เดี๋ยวยืดให้ดูก่อน นี่ด้านหน้าครับ นี่ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับเสื้อเชียงรายยูไนเต็ดฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ชุดเหย้าตัวนี้นะผมได้ สั่งซื้อมาจากเว็บ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะร้านค้านะครับช็อปใน Shopee ของ Grand Sport นะครับผม เขาขายใน Shopee นะผมก็สั่งมาเพราะว่า ตอนนั้นมันเป็นช่วงเดือนมีนามัน เขาเรียกว่าอะไรผมจะรอ33นะแต่ว่า อยากได้เลยรีบสั่งก่อนตอนนั้นมันมีแบบกดติดตามครั้งแรกมันได้ส่วนลดนะครับผม ราคาป้าย790ตอนนั้นนะผมเขาเรียกว่าอะไร ได้ลดส่วนลดเหลือประมาณ770บาทแล้วก็ หรืออาจจะถูกกว่านั้นแล้วก็บวกค่าส่งไปประมาณ เกือบ30กว่าบาทนะครับผมโดยรวมก็ ราคารวมกัน780กว่าบาทก็ถือว่ายังถูกกว่า ในป้ายนะครับผม ถ้าเกิดลดราคาค่าส่งได้จะดีกว่านี้นะครับผมพอดีมันใช้โค้ด ลดค่าส่งไม่ได้ไม่รู้เป็นไรแต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมแนะนำ ว่าการสั่งอ่ะให้สั่งจาก Grand Sport น่าจะโอเคกว่าครับเพราะว่าค่าส่งมันถูกกว่าถ้าไปสั่งในไลน์สโมสรก็ได้ครับแต่ว่า คุณจะเสียค่าส่งแฟลตเนี่ย60 บาท มันจะมีกรณีที่คุณจะไม่เสียค่าส่งเลยคือคุณต้องไป นัดรับที่สนามเขานะครับที่สิงห์สเตเดียมหรือเมกาสโตร์ของเขานั่นแหละครับแล้วก็ คุณต้องเป็นสมาชิกตั๋วปีเขาคุณจะได้ค่าส่งแฟลตฟรีนะครับผม รู้สึกจะฟรีเลยใช่แฟลตฟรี กับ ขนส่งอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็น ไปรษณีย์ไทย EMS เสีย101นะครับผมเลยแนะนำว่าคุณสั่งแกรนด์สปอร์ตดีกว่านะ ก็ ถ้าเกิดไม่เป็นการ ลำบากกันไปถ้าเกิดคุณอยู่ใกล้ไอสนามคุณก็ไปซื้อสนามเลยดีกว่าครับแนะนำนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ถ้าเกิดใคร อยากจะได้ลิงก์ในการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนทุกครั้งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็ขอลาไปก่อน นะครับผมสวัสดีครับ